อ่ะสำหรับใครที่อยากจะพัฒนาตัวเองต้องฟังทางนี้นะคะ
ครับ
เรามาพัฒนาตัวเองเปลี่ยนลุคเสริมบุคลิกภาพ MCOT Academy ค่ะ ขอเชิญคุณนะคะ ร่วมหลักสูตร Make Your Look สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้ตัวเองค่ะ ผ่านการเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนด้านต่างๆนะคะ ทาง MCOT Academy ค่ะ ก็ขอเชิญคุณร่วมหลักสูตร Make Your Look สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้ตนเอง จัดเต็มถึง 2 วันเลยนะคะ ระหว่างวันที่ 3 แล้วก็วันที่ 4 กรกฎาคมนี้ ที่โรงแรม The Emerald รัชดากรุงเทพค่ะ โดยผู้เข้าร่วมหลักสูตรจะได้ฝึกการพูดให้มีเสน่ห์ สร้างสคริปต์อย่างมืออาชีพ พร้อมกับเทคนิคการสื่อสาร แล้วก็ภาษากายอย่างมั่นใจ กับครูพี่นุ่นนี่พี่นุ่นชุติมาพึ่งความสุขนะคะ พิธีกรจากรายการฟังหูไว้หูค่ะ พร้อมเสริมบุคลิกภาพเข้าใจสรีระร่างกาย เทคนิคการยืนการเดินแต่งกายให้เหมาะสม พร้อมกับวิธีสร้างพลังบวก แล้วก็จัดการความเครียดกับครูตุ้ยนะคะ อาจารย์ดรอภิโชติเกตแก้ว นักพัฒนาบุคลิกภาพ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญด้านภาพลักษณ์ด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังได้ทำการเวิร์กช็อปแต่งหน้าตัวเองแบบมืออาชีพอีกด้วยนะ โดย Beauty Creator จาก OCC Group ค่ะ ได้แต่งหน้าทำผมถ่ายภาพโปรไฟล์ด้วย โดยทีมช่างภาพมืออาชีพค่ะ พร้อมบริการอาหารกลางวันตลอด 2 วันที่ร่วมอบรมนะคะ แล้วก็มีการจัดเบรกอบรมวันละ 2 รอบ เติมพลังระหว่างเรียนรู้อีกด้วยนะคะ
สามารถสมัครด่วนได้นะครับที่ MCOT Academy นะครับ ค่าธรรมเนียมก็ 12,990 บาท รวมภาษีฮะ ที่นั่งมีจำนวนจำกัดนะครับ ต้องรีบกันหน่อย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับที่ Inbox นะครับ Facebook MCOT Academy แล้วก็ ID Line ฮะ @mcotacademy ครับ หรือว่าโทรมาที่ 02 201 6036 02 201 6023 ในเวลาทำการนะครับ
ค่ะ